Stay healthy with Bumrungrad.
คุณผู้ชมคะในรายการของเราในช่วงนี้เราเคยคุยกันถึงเรื่องของห้อง ICU ไปแล้ว วันนี้เราจะคุยเรื่อง PICU PICU คืออะไรและมีความสำคัญยังไงแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะนายแพทย์เขมชาติคงสารนนท์ค่ะสวัสดีคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะ PICU คืออะไรคะ
PICU ก็ย่อมาจาก Pediatric Intensive Care Unit นะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นห้อง ICU สำหรับดูแลผู้ป่วยเด็กโดยเฉพาะ ผู้ป่วยเด็กกลุ่มนี้ก็คือหมายถึงกลุ่มที่อายุตั้งแต่
อ๋อ
1 เดือนไปจนถึง
ค่ะ
15 ปี
ค่ะ
ครับ
งั้นหมอกำลังจะบอกว่าที่บำรุงราษฎร์เนี่ยถ้าผู้ใหญ่ก็อยู่ห้อง ICU
ก็จะมี ICU ผู้ใหญ่ใช่
แต่ ICU ผู้ใหญ่แต่ PICU ก็เป็นสำหรับเด็กที่เหรอคะ
จริงๆ แล้วเนี่ยเด็กเราก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยหนัก แล้วก็ต้องเข้า
ค่ะ
ICU ได้ไม่แตกต่างจากผู้ใหญ่เลย
อ๋อ
แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าอย่างที่เรารู้กันเด็กเนี่ยตัวเล็ก
อ๋อ ค่ะ
ร่างกายบอบบาง แล้วก็อวัยวะต่างๆ ยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่
ค่ะ
ดังนั้นเวลาที่เขาเจ็บป่วยหนักจริงๆเนี่ยอาการวิกฤตก็ยิ่งจำเป็นจะต้องได้รับการดูแล อย่างใกล้ชิด แล้วก็เป็นพิเศษจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับโรคหลักๆ
ใกล้ชิด
ที่เด็กๆต้องเข้า ICU ลำดับหนึ่งเลยส่วนใหญ่ก็คือกลุ่มที่มีการติดเชื้อในทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นปอดอักเสบปอดติดเชื้อ หรือว่ากลุ่มที่มีหลอดลมฝอยอักเสบ
ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือคนไข้ที่ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะกลุ่มใหญ่สุดก็คือกลุ่มนี้นะครับรองลงมาก็จะเป็นพวกคนไข้ที่มีโรคทางสมอง
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสมองพิการแต่กำเนิด โรคลมชัก
อืม
หรือว่ามีการติดเชื้อในสมอง หรือว่ากลุ่มที่มีเนื้องอกในสมอง
ค่ะ
รองลงไปจากนั้น นอกเหนือจากนั้นก็จะมีคนไข้กลุ่มที่เป็นโรคเลือด หรือว่าโรคมะเร็ง
ซึ่งเราจะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเนี่ยดูแลใกล้ชิดเลยใน PICU อย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องใช่ครับ เพราะว่าเรารู้ว่าร่างกายเด็กเนี่ยบอบบาง
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาการของอวัยวะต่างๆเนี่ยยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่เท่าผู้ใหญ่
ค่ะ
ดังนั้นเวลาระบบอวัยวะบางส่วนอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเจ็บป่วยหนักทรุดลงไปเนี่ยระบบอื่นๆ ก็จะทรุดตามไปด้วย การทำงานใน ICU เนี่ยสิ่งสำคัญในการทำงานร่วมกันเป็นทีม นอกเหนือจากแพทย์ที่มีหน้าที่ให้การรักษาแล้วเนี่ยเรามีพยาบาลที่เป็นพยาบาลเฉพาะด้านสำหรับดูแลผู้ป่วยเด็กโดยเฉพาะ
ค่ะ
แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงาน
อืม
นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรายังมีเภสัชกรประจำอยู่ใน ICU
ค่ะ
เพื่อช่วยดูแลเรื่องยา แล้วก็ monitor side effect หรือว่า ระดับของยาในเลือดให้เหมาะสมกับผู้ป่วย
ค่ะ
แล้วก็เราก็มี
ค่ะ
respiratory therapist ซึ่งดูแลเกี่ยวกับระบบการหายใจของผู้ป่วยดังนั้นก็จะทำงานสอดประสานกันเพื่อช่วยทำให้ผู้ป่วยเนี่ย
อืม ค่ะ
รอดพ้นจากภาวะวิกฤตได้โดยเร็ว
อา
บางทีผู้ป่วยอาจจะอาการหนักอยู่ใน ICU ของโรงพยาบาลอื่นข้างนอก
ใช
แล้วก็มีความรู้สึกอยากจะมาที่บำรุงราษฎร์หรือว่าอาจจะมีอาการอยู่ที่บ้าน
่ใช่ ทำไง
แล้วก็อยากจะให้ทางบำรุงราษฎร์เนี่ยออกไปรับตั้งแต่ต้นทาง
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยเราพร้อมที่จะดูแลตั้งแต่ระยะแรกเลยจะไปรับคนไข้ตั้งแต่ต้นทาง
ค่ะ
ไปประเมินคนไข้ให้การรักษาตั้งแต่ต้นทาง แล้วก็
ค่ะ
ระหว่างทางก็จะดูแลอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เข้ามาใน ICU แล้วก็รับการรักษาอย่างต่อเนื่องที่เราอย่างปลอดภัยครับ
อ๋อ ค่ะ ซึ่งหายห่วงอย่างแน่นอนแหมค่ะหลายท่านคงเคลียร์แล้ว
ครับผม
PICU คืออะไร โดยเฉพาะ PICU ของบำรุงราษฎร์ซึ่งวันนี้เราคุยกันนะ วันนี้คงจะเคลียร์แล้ว ต้องขอบพระคุณสำหรับนายแพทย์เขมชาติพงษานนท์ค่ะขอบพระคุณค่ะหมอคะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไวท์ไลฟ์